เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ เดี๋ยวก่อนวันนี้ก็มาอยู่กับผมเอก XZEET อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ รายการอะไรวะ <laughs> รายการ เที่ยวเหนือ The Series นะครับผมก็อืมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยนะครับวันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่พระธาตุดอยเวานะครับตอนนี้ก็ถ้าเสียงมีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนพระธาตุกันเลยดีกว่าครับผมไป
เอาลูก
อ่าครับผมตอนนี้ก็เป็นทางขึ้นพระธาตุนะครับ
เดี๋ยวหาฉันลูก
วันนี้ผมมากับพ่อ <laughs> พ่อพ่อไม่อยากออกกล้องครับ
แล้วฉันเหรอวะ
นี่ไงน้อง
โอ้ย
โอเค
โอ้ ไอ้
<laughs> พ่อไม่อยากออกช่องครับผม มาเดี๋ยว
เดี๋ยวนาย
ที่เที่ยวนี่ก็เป็นที่เที่ยวหนึ่งนะครับของ
เฮ้ย
อำเภอแม่สายนะฮะ
แผนที่นี่
มีแผนที่ด้วย
เอื้อ
เป็นจุดแลนด์มาร์คใหญ่ๆของ แม่สายเลยนะครับ
โอ้โอ้ ยิ่งตายใหญ่
อึบ เหนื่อยเลยครับตรงนี้นี่เหนื่อยแน่ๆถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ เป็น อี พี แรกเนาะที่เรามาเที่ยวแบบนี้
โอ้
คึกครับคึก ตัวนี้มันคึกเดี๋ยวมันก็เหนื่อยครับ เดี๋ยวเราตัดไปหมอไปดูวิวด้านบนกันเลยดีกว่าครับผมไป มาเดี๋ยวเราเดินขึ้นกันเลยดีกว่าครับ
เฮ้ยมันใจ
อึ๊บ
แม่เยอะเลย แม่มิงเลย
ไม่ได้นะเดี๋ยว
แม่
พ่อไม่อยากออกช่องครับเดี๋ยวเราได้ยินเสียงผมชัดไหมผมติดไมค์ไว้ตรงเนี้ย มันจะได้ยินเสียงผมชัดไหมวะ ไม่รู้นะเดี๋ยวไปเพิ่มเสียงในแอปตัดเอา ตอนนี้ก็อือหือ ทางขึ้นนี่อีกไกลเลยนะครับ โห จริง <laughs> พ่อครับพ่อ
พัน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 
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อน เออ เมื่อกี้บอกว่าจะตัดไปด้านบนไม่ใช่เหรอวะเนี่ยมาเดินเฉยเลย น้องก็คือเกิน อืม ผมว่าคลิปนี้มันก็ไม่น่าจะ ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะฮะ เพราะเป็นคลิปแรกนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ฉันโอ้กินน้ำอารมณ์ทีหมด
เริ่มเริ่มหอบแล้วเนี่ย
โอ้ฉันบอกแล้ว
อืม ใกล้แล้วครับ เราใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงความฝัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ กี่โมงวะ สาม สามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเดี๋ยวก็สี่โมงแล้วนะฮะ ช่วงที่แสงกำลังสวยนะ ถ้าถ่ายรูปอะแนะนำให้มาถ่ายด้านบนเลย ด้านบนมีวิว ให้ถ่ายเยอะมาก แต่ตอนนี้ มาถึงแล้วครับผม อุ้ย อ้าว เดี๋ยว เราจะพา พาคุณผู้ชม มา พักก่อน มาถึงแล้วนะฮะ ตอนนี้น้องกับพ่อกำลังเดินขึ้นมา เฮ้ย เดี๋ยว เราขอนั่ง จัดผมแป๊บเมื่อกี้ขับรถมาอือหือ ผมนี่ยิ่งกว่า อะไรไม่รู้นะฮะปีศาจ <laughs> ผมตั้งมากเมื่อกี้ เฮ้ย
หมดแรงแล้ว ฉันหมด
สวัสดีหน่อยสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดี
ทำยังไง
สวัสดีครับ ฉันอยู่ในรอยเบา
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ในรอยเบาไงฉันต้อง
พูดชัดๆพูดชัดๆอยู่ไหนนะ
อยู่ในไหนว้าว
ดอยเวา
ลอยว้าว
ดอย
ลอย
เวา
ว้าว
เออ <laughs> มาเดี๋ยวเราไป
นี่ ฉันหมด ฉันหมดแรงแล้วเกิน
<laughs> เดี๋ยวเราไปชมสถานที่ต่อเลยนะครับ ตรงนี้เราเห็น จุดอะไรนะ ทางฝั่งพม่านะครับผม โอ้โห วิวสวยมาก ชิบ อือหือ <laughs> สูงมากครับผม ตรงนู้นมีมีอะไรด้วยบู๊ นั่นเป็นอย่างนะ ฐานทัพพม่า ใช่เหรอพ่อใช่เหรอไม่ใช่มั้ง มีพระด้วยนะฮะอุ้ย ฮิฮิฮิ
นะ
จะเอ๋ จุดพิพิธภัณฑ์หมูป่าครับผม
ไปไหนไปทางไหนดีไหม ไปทางไหน
ไหนอยู่ตั้งไหนครับ
เออเขาบอกแล้วไงไปทาง
เข้าไปทางนี้เหรอ ไป
เขาบอกแล้ว
สวัสดีครับเนนครับ
อุ้ยวัด เออเดี๋ยวก่อน
มีชื่อของแต่ละองค์ด้วยนะครับ โน้ตไนท์เติ้ล พงแล้วก็ ดอมนะครับผม อือหือเรียกได้ว่าดังมากณจังหวะนี้
ต่อ
อุ๊ย
โอ้ นี่แหละจะถ่ายรูป
ถอดตรงไหนนะ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าก่อน
เฮ้ย อุ้ยมัน
นะครับ
มันเขียนว่า ฉันอ่านออกมา
ห้ามเข้า
ฉันอ่านออกมา
ของติดถ้ำ
นี่หอหีบนี่
ของติดถ้ำนี่
นี่อะไรเนี่ย
เข้าไปได้ไหม ของไปเข้าไปได้ไหม
ห้ามเข้าอะไรห้ามเข้า อ๋อเฮ้ย
หน่วยนี้ก็ห้ามเข้า นี่นะครับ ก็เป็น อะไรสักอย่างนะฮะแมงมุมเกาะด้วย ยัดแค่ยังรอ
โอ้นี่มีกระเป๋าด้วยมีจักรยาน
อือหือ ตอนมาบวชนะฮะตอนรอดออกมาแล้วนะฮะมาบวช
เป็นอารมณ์
จะเอ
ห้ามเข้า
โหนี่นะครับเป็นกลุ่มเลย
มีแค่นี้ แค่มี
ไม่ไม่มีผมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ได้ไปติดด้วย
ตัง
ก็ ข้างบนนี้มีชาวต่างชาติเยอะมากนะฮะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ต้องมานะครับผมมาเหนือแล้วไม่มาที่นี่ยังไม่ถือว่ามาเหนือนะฮะ
มานี่เหรอ
นี่รส
ซื้อ มาซื้อไอศครีม
อันนี้ช็อกโกแลต
รู้มี
เอารสไหนรสกะทิหรือช็อกโกแลต
เฮ้ย
เอาช็อกโกแลตครับ
ครับ
ช็อกโกแลตเหรอ ใส่
ช็อกโกแลตใส่เองอันนี้ใส่ก่อนอันนี้ใส่ก่อน ใส่ก็บ่ใส่
เออ
ป้าป้าใส่ให้
หมา
เมาค่ะ
อ่ะ
มาเอาเอาแต่นม
<laughs>
นมก็มาเอาล้นเลยอะ เพียวๆเลย
รถ
อันนี้ใส่อย่างก็เจ้าใส่อย่างก็ครับ
เอ้ย
ไอ้นี่เอานี่
เงินทอนอ่ะ
อ๋อเงินทอน
เดี๋ยวก่อนนะ
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทอนให้
ไอเต้นไหนบาทเนี่ยห้าบาทอ่ะ
สาวค่ะ
อืมได้มาแล้วครับผมไอศครีม
เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยกว้าง
อือหือ ข้างบนนี่แบบเห็นทั่วแม่สายครับผมบอกเลย <laughs> ดูดิอือหือ ถ้ากล้องสั่นๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะมือคนนะไม่ใช่มืออุปกรณ์ ตอนนี้เราก็ มาถึงจุดสุดยอดของดอยเวาแล้วนะครับผม น่าเป็นจุดนี้แหละหรือว่าจุดนู้นวะ แต่เขาไม่เขาผมไม่อยากเข้าไปนะมัน มันไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะ มา ปึ๊บเดี๋ยวเรากิน ไอศครีมก่อนนะครับผมไป ถ่ายไปที่ <laughs> อืมอร่อยมาก พอเดี๋ยวมันถ่ายหน้าไปหน่อย อืมอร่อย <laughs> อะไรวะ
หามาอีกแล้ววะ
ตอนนี้เราก็ กินไอติมเสร็จแล้วนะครับผม <laughs> ก็แต่น้องกินไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วไปซื้อของเล็กน้อย แล้วก็จะไป กับเฮิร์นนะครับผม
กลับบ้านดิ
กลับบ้าน
ขอยังกินน้ำเลย
ปึ๊บ ยินดี ยิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือน อือหือ สุดยอดเดิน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 ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกด กดอะไร
กดไลค์
กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับผม
หรืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
ใช่ <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ อืมนี่เลยพรีเซนเตอร์ของเราวันนี้ แนะนำท่องเที่ยว ไป ทางลง ทางลงหาย
หอยต้องต้องต้องพ้นแล้ว โอ้ขยะ
แสงนี่แบบ เมื่อกี้แสงจัดมาก เดี๋ยวผมจะพยายามพูดให้ดังนิดหน่อยนะฮะแต่ตอนนี้เรามาถึงจุดลงแล้ว ลึกมาก โอ้โห ลึกมาก ไป เดี๋ยวเราก็ลงกันเลยดีกว่าครับ
เป็นเงินสะสมเนาะ
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ <laughs> พ่อไม่อยากออกกล้อง มาเดี๋ยวคุยกับน้องดีกว่า เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
เหนื่อยดิผักฉันก็มีช็อกโกแลตอยู่
<laughs> กินก็ไม่สะอาดเลอะเทอะไปหมด ไปใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง
มาใกล้ถึงละ
อีกนิดนึงใกล้ถึงแล้ว
ยายายา
โอ้โหโอ้โห บ้าจริงๆพลังงานมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> เอาพลังงานมาจากไหนก็ไม่รู้นะตอนนั้น อึบอึบ คลิปคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเปิดตัว อี พี แรกของการเที่ยว vlog ของเรานะครับผม vlog <laughs> มันเรียกไงวะ เห็นหน้าชัดไหมนี่เลย
เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ดิ
<laughs> อันนี้ก็จะให้กดไลค์กด subscribe อย่างเดียวเลย
เฮ้ยแล้ว
ไป
เอ พี ที่สองล่ะ
อี พี ที่สองไปไหนครับถ้าใครรู้จักสถานที่เที่ยวอีกก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมคิดเห็นยังไงกับ
แล้ว
การที่ผมมา vlog แบบนี้ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ
เออว่าเจอกันที่ เอ พี ที่สองก็อยาก
เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอันนี้จะปิดคลิปแล้วนะเดี๋ยวเรา เดินลงไปซื้อของอีกเล็กน้อยนะครับข้างล่างมันจะเป็นตลาดนะครับเป็นตลาดแบบ มันเป็น ถนนแบบคนเดินไม่ใช่คนเดิน <laughs> คนเดินนะครับผมแบบยาวมากเลยฮะ
โอ้ยท้องฉัน
แล้วก็ลึกมากนะฮะอันนี้เป็นทางแบบเป็น เป็นที่เที่ยวแล้วนะครับผมที่เรามาเนี่ยที่จริงมันจะมีที่ขายของอยู่ข้างหน้านะครับแบบเยอะมากเป็นร้านขายของนะฮะ
เออใช่เลย
เป็นขายเสื้อผ้าขายของกินอะไรเงี้ยอืมเดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศตรงนั้นสักเล็กน้อยแล้วก็ปิดคลิปนะครับผมไป
ไม่อยาก
ไปเลย
แรงขึ้น
นี่นะเป็นร้าน ขายของต่างๆนะครับอันนี้เราลงมาแล้วนะครับผมเนี่ยจากตรงจุดนู้นนะครับผมเราก็ลงมา
เอ้ยสวัสดีครับ
ตรงช่วงนี้แล้วนะครับผม
เอ้ยสวัสดีครับโอ้เจอกันที่
มา ก็จะเป็นร้านขายของต่างๆนะครับผม ขายเสื้อผ้าขายของกินเพียบ อ่ะเจอหมวกแล้วครับผม
โอ้ยมัว โอ้เยอะเลย
<laughs> จะซื้อหมวกให้ตัวนี้นะฮะ
สวัสดีครับเอ้ยปากฉันมีช็อกโกแลตอีกแล้ว เอ้ยสวัสดีครับ
มีวัดอยู่ข้างบนด้วยนะครับผมเป็น วิหาร ของวัดดอยเวานะฮะ อึบอึบเดี๋ยวเราไปเอารถก่อนนะ จะกลับแล้ว กลับบ้าน กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านตรงไหนดิ
ก็ขับลงแบบนี้แหละครับผม
ตรงแบบนี้เลยตลาดเนี่ย
ใช่ตลาด
โอ้โอ้ นะ โอ้ ทางนี้
กดไลค์กด subscribe ด้วย
โอ้ยกดอะไรกด
<laughs>